ไปแลที่ปัตตานีกันบ้างนะคะที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนายกูเฮงยาวอฮัสซันเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะเปิดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมโดยมีส่วนราชการแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยร่วมงานว่า4,000 คนค่ะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่ากระทรวงยุติธรรมโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและกรมบังคับคดีรวมกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดจัดงานดังกล่าวขึ้นโดยสานต่อนโยบายของรัฐบาลเพื่อจะแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนในงานเนี่ยมีสถาบันการเงินแล้วก็หน่วยงานภาคีไม่ว่าจะเป็นกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์บริษัทชูเกียรติลิสซิ่งจำกัดแล้วก็บริษัทโตโยต้าลิสซิ่งประเทศไทยจำกัดพร้อมลูกหนี้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการว่า4,000 คนแยกเป็นกลุ่มลูกหนี้ก่อนฟ้องเนี่ย 3,090 คนแล้วก็ลูกหนี้หลังศาลมีคำพิพากษาแล้วเนี่ย 1,489 คนซึ่งลูกหนี้ที่ร่วมโครงการครั้งนี้ก็จะได้รับโอกาสในการขยายระยะเวลาการผ่อนชำระลดเบี้ยปรับลดอัตราดอกเบี้ยลดค่างวดรายเดือนงดการฟ้องดำเนินคดีแล้วก็เงื่อนไขปลดผู้ค้ำประกันในส่วนชั้นบังคับคดีก็จะงดการยึดทรัพย์งดการขายทอดตลาดแล้วก็ยังไม่ถูกบังคับคดีนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นการให้ความรู้ด้านกฎหมายการวางแผนทางการเงินการจัดแสดงนิทรรศการของหน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรมแล้วก็หน่วยงานภาคีเครือข่ายค่ะ
ด้านผู้ต้องขังชายเรือนจำจังหวัดปัตตานีรายหนึ่งนะคะเขาบอกว่าขอให้รัฐบาลเนี่ยช่วยแก้ไขปัญหาดอกเบี้ยภาษีรถยนต์ที่พุ่งขึ้นจากส่วนต่าง 100,000 บาทตอนนี้เนี่ยเป็น400,000 บาทแล้วนะคะแล้วก็อยากขอผักหนี้ลงก่อนเพราะว่าไม่มีกำลังตอนนี้เนี่ยตนเป็นผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำภรรยาก็ไม่มีอาชีพก็เลยไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดแล้วก็ขอขอบคุณทางเรือนจำนะคะที่ให้โอกาสตนและก็เพื่อนได้เข้าร่วมโครงการเพื่อขอรับความช่วยเหลือจากรัฐบาลค่ะทางด้านของผู้ปกครองนักศึกษารายหนึ่งค่ะก็บอกกันค่ะว่าอยากให้มีการขยายเวลาออกไปเลยเนื่องจากว่าคนมาลงทะเบียนเพิ่มมากขึ้นส่วนที่มาในวันนี้เนี่ยหลายคนก็เอาหลักฐานมาไม่ครบบางคนก็อยากมาแต่ว่าติดงาน
อืม
สำหรับใครที่สนใจนะคะก็เข้าร่วมโครงการปรับโครงสร้างนี้ได้ค่ะสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือว่าโทรไปที่สายด่วน1111นะคะหรือว่ากรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพสายด่วน1111กด79นั่นเองค่ะ
จำง่ายๆนะเลข1 4ตัวไส้ด่วนนะคะปรากฏปิดแล้วก็ค่อยกด79อีกทีหนึ่งแล้วนะคะเพื่อใครอยากจะไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแต่จงโปรดระลึกไว้เสมอว่าถ้าเกิดเป็นหนี้แล้วต้องใช้โดยเฉพาะคนที่เป็นหนี้กยศนะเพื่อจะได้เอาเบี้ยเนี่ยไปทำให้น้องๆ
79 ค่ะ เป็นหนี้ก็ต้องจ่าย รุ่นหลังๆลาว
ที่เขา ขาดแคลนที่เขาไม่ได้มีโอกาสจริงๆนั้นได้มีโอกาสเข้าถึงเรื่องของการศึกษาจากทุนของกยศนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะมหกรรมในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีคือสิทธิพิเศษเยอะมากมายเลยโดยเฉพาะคนที่ถูกบังคับคดีไปแล้วเขาก็งดที่จะบังคับคดีแล้วก็เปิดโอ่กาสขยายให้ชำระหนี้ให้ครบตามกำหนดค่ะ
มัน ใช ถูก